สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆ ขึ้นเขา ตั้งแคมป์บนภูเขานะคะ ริมแม่น้ำ ไปกันเลยค่ะ
目的地は右側にあります。
ก็มาถึงที่ตั้งแคมป์ของเราแล้วนะคะ ลงชื่อเข้าพักที่นี่ค่ะ ซึ่งไม่มีใครอยู่เลย เราต้องเขียนชื่อ แล้วก็ใส่เงินใน ตู้จดหมายตรงนี้ค่ะ ราคาทุกอย่างก็จะอยู่ เขาจะเขียนไว้ว่ามีอะไรอะไรราคาเท่าไหร่ ค่ะ ก็จะมีห้องน้ำ ให้ แล้วก็ห้องอาบน้ำเล็กๆ เข้าใช้ครั้งละ 200 เยนประมาณ 60 บาทค่ะ ข้างในก็ จะมี กล่องเล็กๆ กล่องสีชมพูเอาไว้ใส่เสื้อผ้า แล้วก็ข้างในก็จะมีน้ำเย็นน้ำร้อน ให้ค่ะ ถือว่าใช้ได้ค่ะ สะอาดสะอ้าน เล็กๆ น่ารักดีค่ะ แล้วจะมีที่ล้างผักล้างจานแยกอยู่ตรงนี้ค่ะ น้ำไหลสวยมากเลย น้ำใส ไหล สวยสวย วันนี้เรามาแคมป์ ภูเขานะคะ มาแคมป์บน ที่ภูเขายามะค่ะ ภูเขาปกติจะไปที่ทะเล ปกติจะไปตั้งแคมป์กันแถวแถวทะเลเนาะ วันนี้มาตั้งแคมป์ ครั้งแรกที่ ภูเขาค่ะ
じゃあ置いただけ。
เนาะที่นี่ก็มีห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง อันนี้ห้องน้ำ ตรงนู้นก็มีห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง ตรงนู้นก็จะมีอีกแคมป์หนึ่ง ดีเนาะ ร่มรื่นดีจังเลย ว้ายสบาย ฝนตกค่ะเพื่อนๆจ๋า รู้สึกว่ารักการตั้งแคมป์ที่นี่มากเลยค่ะ มันเงียบสงบมากๆเลยค่ะ แล้วก็ได้ยินเสียง น้ำ แม่น้ำอะค่ะ ไหล เงียบ นี่เป็นครั้งแรก ตั้งแคมป์ที่ ภูเขาค่ะ เงียบมากแล้วก็ไม่มีไฟค่ะ เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งก็คงจะมืด
あ、そうか。YouTube 歌えないんだけど。でもね、あのね、でも聞いて聞いて聞いて。えいや、君からもらい泣き。ほろりほろり二人ぼっち。えいや、君からもらい泣き。
優しいのは誰です。เอาอันนี้ไหม
いい。
ไป น้องแมวรอกิน
牡蠣はダメだよ。
น้องแมวรอกินอยู่
猫は危ない。
แมวที่ไหนก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่า
猫はお肉にしたらな。
ให้เขากิน หอยนางรมสดไม่ได้หรอก
うん。だよね。
ไป
そろそろ。
เดี๋ยวจะย่างอันนี้ให้น้องแมวกินก่อน
あげるからね。
ちょっとね、可愛いね、本当に。
かわいい。いいですか？
น่ารักนะรอเขาไม่ได้มา
うん、また。買う。買いますか？うん。
ย่างกุ้งย่างอะไรให้น้องแมวดีกว่า สงสารน้องแมวจังเลย
これよく食べたからね。
食べて食べて。
さあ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 。あっちか。さあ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 。食べる。上手に食べる。
เอบิคิちょっと
これだけ。
うん。
ฝนตกค่ะเพื่อนๆ
おかしいな。今日雨じゃないよね。天気予報。
พยากรณ์อากาศบอกว่า วันนี้ฝนไม่ตกนะ
あ、
แต่พอ
今日は前に行こう。
มาถึง <laughs> มันภูเขาเนาะ
前に。
บนภูเขานี่คาดการณ์อะไรไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆจริงๆ ก็ดีค่ะ ก็เหมาะ
待っても、どんなに待っても、あなたは。
เริ่มมืดแล้วนะคะ ได้เวลาเข้านอนแล้วค่ะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะคะเพื่อนๆ Morning ค่ะ
<laughs> おはようございます。
おはようございます
今日はどこに行きますか？
今日はฟูจิซัง วันนี้จะพาไป ฟูจิซังนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยเสียงกวาง กวางใช่ไหม ชิกาโน
鹿だろうね。
กวางร้องอะค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปดูภูเขาฟูจิหรือว่าฟูจิซังค่ะ แต่คงต้องเป็นคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ยาวแล้วค่ะ ก่อนจะไปดูภูเขาฟูจิก็ ถ่ายรูปกับใบไม้แดงใกล้ๆกับแคมป์ค่ะ
雲が全然なくて綺麗だけど。